ถ้าต้องการประสบความสำเร็จเร็วนะคะ Body Code ช่วยอะไรคุณได้บ้าง อย่างที่บอกว่า Body Code มันคือโปรไฟล์นิสัยการตัดสินใจ มันก็แยกเป็น 3 ส่วน ก็ต้องหาข้อมูลนั่นคือ stage แรก stage ที่ 2 คือเอาข้อมูลนั้นนะมาชั่งวัดเพื่อที่จะได้ตัดสินใจว่าเอ้ยตกลงจะทำหรือจะไม่ทำ stage ที่ 3 คือการลงมือทำนึกออกไหมคะจะซื้อบ้านจะสร้างบ้านจะอะไรก็แล้วแต่ทั้ง3 stage เนี่ยค่ะจริง ๆ มันมาจาก 3 ปีแรกของชีวิตเรา ก็คือ 3 ปีแรกความหมายคือปีที่ 1 ในชีวิตเราเนี่ยก็คือตั้งแต่เกิดจนถึง 11 เดือนแล้วกันเรานับแบบนั้นนะคะ จากการทำงานกับแม่และเด็ก เป็นปีที่ 6 เดือนแรกเนี่ยเรานอนหงายบ้างเรานอนคว่ำบ้าง ภาษาอังกฤษเขาจะเรียก horizontal แนวนี้เนี่ยส่งเสริมอะไรบ้างส่งเสริม relationship เพราะมันเป็น relationship กับคุณแม่ถูกไหมคะ ถ้าเด็กรู้สึกว่า relationship กับคุณแม่ดี ปลอดภัย จะกล้าที่จะคลานไปสำรวจนู่นนี่นั่น ถ้าเด็กที่ไม่จะต้องอุ้มตลอดเวลา เพราะว่าความกลัวสูงคุณแม่ก็กลัวไม่อยากให้คลานคุณลูกก็ไม่อยากไปจากคุณแม่ ก็จะไม่ค่อยเก่งด้านการสำรวจ การสำรวจคือการหาข้อมูล ดังนั้น stage ที่ 1 จบไป stage ที่ 2 คือแนวตั้งนะคะ เด็กเนี่ยตามสถิติ 11 เดือนจะเริ่มเกาะยืนเอง เขาเกาะยืนปั๊บเริ่มท้าทายแล้ว เคยติดโบไอ้นี่ใส่ชุดไอ้นั่น ก็ยิ้มตลอดพอมา 11 เดือนไม่เอา เพราะพอเขาไปมนุษย์พอไปแนวตั้งเนี่ยมันเริ่มมีตัวตนแล้ว ดังนั้นถ้าในวัยเนี้ยใน stage เนี้ยปีที่ 2 ของเขาเนี่ยคุณพ่อแม่เลี้ยงแบบหักดิบ ต้องการให้เขาเป็นลูกที่ดีอย่างเดียวสั่งอะไรก็ทำก็จะได้ลูกที่ไม่เถียง ไม่มีจุดยืน โน้มน้าวคนไม่เก่ง แต่ว่าไม่สามารถที่จะ lead ธุรกิจได้ พอปีที่3เนี่ยก็คือ 2 ขวบขึ้นไปเดินและวิ่งแล้วให้เราลองนึกอย่างนี้ค่ะ สมมุติว่าเรากำลังจะออกนอกบ้านแล้วเราคุณแม่บอกว่าเอาเร็วเร็วรีบใส่รองเท้า ถ้าใส่ไม่เสร็จไม่ได้ไปนะ อันนี้ไปเร่งโดยที่สมมุติว่าเขาใส่ไม่ได้แล้วเราไม่ได้ไปแก้ว่าปัญหาคืออะไรเช่นผูกเชือกไม่เป็น ไหนมาดูซิทำไมถึงไม่ได้ อันนี้มันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดให้รู้จักมองว่าปัญหามันเกิดแบบนี้เราจะแก้ยังไง ดังนั้น 3 ปีแรกของชีวิตเราเนี่ยเลี้ยงยังไงก็ได้อย่างนั้น และส่วนใหญ่ปัญหาคือมักจะเลี้ยงอย่างที่ตัวเองถูกเลี้ยงมา ดังนั้น Body Code เนี่ยช่วยเราแล้วช่วยให้เรารู้ว่าปัญหาจริง ๆ ของเราคืออะไร เพราะฉะนั้นท่านที่สนใจการทำ Body Code สำหรับตัวเอง เพื่อจะได้เข้าใจตัวเอง เข้าใจความสามารถในการตัดสินใจนะคะ หรือสำหรับลูกเต้าที่จะขึ้นมารับช่วงต่อธุรกิจ สามารถ DM มาคุยกับบริษัทได้นะคะ แล้วก็หรือว่าติดต่อทาง Facebook ก็ได้ด้วย Image Matters Asia ค่ะ ขอบคุณค่ะ